ต้องขอบคุณทองไพโรจน์สุดชีวิตสุดจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยด้วย เพราะโค้ชเกือบเดินไม่ได้ ถ้าไม่มีทองไพโรจน์โค้ชเดินไม่ได้แน่นอน คุณจะไม่เห็นโค้ชประชากลับมาไลฟ์แล้วนั่งแบบนี้อีก ท่านผู้กำกับพูดทองไพโรจน์มาปีกว่าๆก็จะมีคนซื้อใช้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ค่อยเห็นโอกาส คุณดูนะว่าถ้าเป็นเราบ้างสมมติเป็นโค้ชเป็นท่านผู้กำกับ คุยทองไพโรจน์มาปีกว่าจะ2 ปีแล้ว ยังไม่ค่อยมีคนซื้อโค้ชว่าโค้ชอาจจะเลิกไปตั้งนานแล้วก็ได้ แต่เพราะเขาได้โอกาสที่จะกลับมาดีขึ้นจากทองไพโรจน์ ขาที่เดินลากๆเนี่ย จากที่เขาเคย admit แล้วนอน ICU ใส่ tube อะแล้วโดนมัดแขนมัดขาไว้ แล้วขามันลากข้างหนึ่งแล้วมาใช้ทองไพโรจน์แล้วดีขึ้น อันนี้คือประสบการณ์ของเขานะ มันจึงไม่หยุดที่จะแบบส่งต่อผู้คนไงเพราะขออภัยกูดีขึ้นจากตรงนี้ก็ไม่รู้จะให้พูดยังไงก็มันดีขึ้นจากตรงนี้แล้วอาการเจ็บปวด มันรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนเขาเลยไม่หยุด คุณรู้ไหมอีกในมุมหนึ่งพอมารู้ว่าทองไพโรจน์เป็นสูตรโอสถพระนารายณ์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นสินค้าที่มีครูบาอาจารย์โค้ชยิ่งไม่แปลกใจเลยว่าอ๋อเขาเลือกคนที่จะขยายด้วย